สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER SYSTEM นะครับ วันนี้เรามาแนะนำนะครับระบบประปาหมู่บ้าน หรือว่าเซตเนี้ยที่เราเห็นนะครับด้านหน้าตู้ที่เราเห็นตรงนี้เลยเนี่ย มี2ใบตรงนี้เนี่ยทำงานแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเป็นเซตที่จัดชุดเอาไว้สำหรับระบบพวกประปาหมู่บ้านโดยตรงเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบใหม่นะครับผมระบบใหม่ล่าสุด หรืออุปกรณ์ตัวใหม่นะครับที่เรา มีเอาเข้าไปข้างในตู้ตัวนี้เนี่ย ก็จะมีความแตกต่างนะครับจากระบบประปาหมู่บ้านรุ่นเดิมนะครับที่เราเคยรีวิวลงไปแล้วนะครับ ตู้นี้เนี่ยที่ลูกค้าสั่งเข้ามาก็คือเอาไปใช้เกี่ยวกับการ ดูดน้ำนะครับหลักๆเลยก็คือใช้ในการคุมระบบปั๊ม submerse ตัวนี้นะครับปั๊ม submerse นะครับดูดจากบาดาลมาเก็บในถังพักด้านล่างนะครับแล้วก็ใช้หอยโข่งนะครับซึ่งจะเป็นปั๊มหอยโข่งแบบนี้นะครับดูดน้ำจากถังพักด้านล่างขึ้นไปเก็บในถังพักที่อยู่ด้านบนหรือเป็นถังแชมเปญนะครับที่อยู่สูงแล้วปล่อยลงมาใช้อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นตู้2ใบนี้ทำงานร่วมกันนะครับหรือทำงาน ต่อเนื่องกันในเรื่องของการดูดน้ำมาแล้วก็ดูดส่งขึ้นไปอะไรพวกนี้นะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะอธิบายนะครับในเรื่องของตัวปั๊ม ซับเมอร์ ที่อยู่ด้านซ้ายตัวนี้ก่อนนะครับลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้เป็นของอิตาลีที่เราใช้ในการสั่งงานนะครับตัวนี้เนี่ย เป็นเกรดมาตรฐานอย่างดีเลยนะครับมีความคงทนแล้วก็ ฉนวนนะครับ สายไฟอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเกรดดีนะครับจะไม่แข็งง่ายนะครับจะนิ่มอยู่ตลอดนะครับใช้การใช้งานก็คืออายุการใช้งานของเขาจะนานมากนะครับแล้วก็มีเคลือบฉนวนกันน้ำอย่างดีนะครับผม คราวนี้เนี่ยนะครับ ระบบปั๊ม submerse เนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว flow เข้ามานะครับ flow ตัวนี้ก็มีเอาไว้ในกรณีเราป้องกันในเรื่องของน้ำแห้งน้ำบาดาลเราไม่สามารถรู้ได้นะครับไม่เหมือนถังพักที่อยู่ด้านบน นะครับที่เราสามารถไปเปิดดูได้แต่น้ำที่อยู่ในบาดาลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะดูได้ว่ามันมีหรือไม่มีหรือเหลืออยู่แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงต้องใช้ flow switch ตัวนี้มาเป็นการตรวจจับ ระดับน้ำหรือป้องกันน้ำแห้งนั่นเองนะครับ ตัว flow ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับเป็นสแตนเลสมาตรฐานแล้วเกลียวจะเป็นทองเหลืองเลยนะครับผม คราวนี้เนี่ยการเอาไปติดตั้งนะครับก็จะเป็นการติดตั้งด้านบนนะครับ เมื่อปั๊มดูดมาก็จะผ่านตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ flow ตัวนี้น้ำจะวิ่งไปปะทะตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้ววิ่งเข้ามาบอกตู้ control นะครับว่าตอนนี้มีน้ำหรือไม่มีระบบจะคำนวณเองนะครับแล้วก็สั่งตัดหรือสั่งหยุด ระบบนะครับประมาณนี้ แล้วก็ลูกลอยนะครับตัวนี้จะเป็นระบบลูกลอย24โวลต์นะครับซึ่ง เป็นการ สั่งงานปั๊มดูดน้ำมาเก็บในถังพักโดยใช้ลูกลอยนั่นเองนะครับเมื่อ ลูกลอยสั่งงานนะครับก็จะสั่งให้ปั๊มทำงานแล้วก็ดูดผ่านตัว flow ตัวนี้ออกมานะครับ แบบนี้ ตู้นะครับที่เห็นหน้าตู้ตัวนี้แค่ มีความแตกต่างกันนะครับแค่ปุ่มตัวนี้เท่านั้นเองจะสังเกตนะครับตัวนี้ไม่มี นะครับตัวนี้จะมี ตัวนี้คือในเรื่องของระบบ การ reset หรือระบบ auto reset แล้วก็จะมีหลอดโชว์กรณีน้ำขาดแห้งก็จะโชว์ตัวนี้ด้วย ถ้าเกิดน้ำไม่มีนะครับ flow ตัดเมื่อไหร่นะครับน้ำแห้งเมื่อไหร่จะขึ้น Emergency ตัวนี้ก็คือน้ำไม่มีให้เราเดินมากด reset ตัวนี้ให้ปั๊มกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือในตู้ของเรายังมีระบบ auto reset ให้กรณีถ้าเกิดว่า นะครับน้ำเกิด แห้งระบบตัดไป เราจะมีระบบ auto reset ให้ก็จะหน่วงเวลาไปอีก3ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่เราจะตั้ง reset ตัวนี้นะครับเมื่อมันครบมันก็จะกลับมา reset ตัวเองแล้วกลับมาดูดน้ำกลับมา เก็บในถังพักให้เราอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องเดินมาคอย เปิดปิดปั๊มหรืออะไรพวกนี้นะครับระบบทำงานให้เราอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ น้ำแห้งตัดให้น้ำมีระบบการทำงานก็คือกลับมาทำงานในสภาวะปกติดูดน้ำมาเก็บในถังพักให้เราเต็มก็จะตัดด้วยกลอยเหมือนเดิมแบบนี้ ระบบนี้ก็คือยกไปตั้งปุ๊บเราไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับก็คือมันจะทำงานให้เราอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีระบบป้องกันต่างๆนะครับด้านบนก็เป็นเบรกเกอร์นะครับผม มีตัวนี้ก็คือที่เปลี่ยนใหม่แล้วก็นำเข้ามาใหม่เนี่ยก็คือ ตัว phase protection ตัวนี้นะครับ phase protection ตัวนี้ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เราเอามาใช้นะตอนนี้นะครับผมก็คือรุ่นเก่าเราก็จะยกเลิกออกไปนะครับเพราะว่าที่เอารุ่นใหม่เข้ามาเพราะว่ามีข้อดีของระบบ ของเขาเนี่ยเยอะพอสมควรฟังก์ชันของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถบอกโวลต์ได้ซึ่งตัวเก่าไม่สามารถบอกได้นะครับที่เราเห็นตัวนี้ก็คือ210โวลต์เนี่ยไฟที่จ่ายเข้ามาที่ตู้นะครับสามารถดูโวลต์ได้เลย ถ้าโวลต์ผิดปกติหรืออะไรพวกนี้นะครับแรงดันจะตกลงไป นะครับเราก็สามารถดูได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยแรงดันที่สวนของเรา หรือที่บ้านนะครับ หรือในหมู่บ้านของเราเนี่ยมันตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราสามารถดูโวลต์ได้เลยตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีของตัว phase protection ตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถดูค่าย้อนหลังได้กรณีถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเกี่ยวกับตัวเฟสมันตัดไปเพราะอะไรสามารถดูได้ในเรื่องของ under over อะไรพวกนี้เราสามารถกดดูได้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตรงนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกินหรือไฟกระชากตามภาษาชาวบ้านนะครับไฟกระชากขึ้นไปอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าไฟสูงเกินนะครับ มันจะตัดระบบการทำงานทันทีป้องกันในเรื่องของอุปกรณ์ในตู้เสียหายแล้วก็ตัวปั๊มหรือตัวมอเตอร์เราเนี่ยเสียหายด้วยนะครับ ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็น magnetic overload ป้องกันกระแสป้องกันมอเตอร์ไหม้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น timer cut off และ cut on ก็คือเป็นตัว cut off ก็คือถ้าน้ำไม่มานะครับใช้ timer ตัวนี้ ถ้าน้ำไม่มาเมื่อไหร่ก็คือสั่งตัดระบบทันทีเราจะหน่วงเวลาไว้ก็คือถ้าน้ำมาถึงตัว flow ตัวนี้ภายในเวลา10วินาทีถ้า10วินาทีแล้วน้ำไม่มาระบบจะตัดการทำงานทันทีนะครับผมแล้วก็เมื่อตัดแล้วเนี่ย เราก็ทำการ ตั้งตัว timer ตัวนี้เพื่อให้ เป็นระบบ auto reset อีก2ชั่วโมงนะครับตัวนี้จะทำการ reset ตัวเองอะไรพวกนี้ ให้ระบบกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งรอให้น้ำบาดาลเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลูกลอยไฟฟ้าของเรานะครับที่เราใช้ตัวนี้ก็จะมีระบบแปลงความปลอดภัยเข้าไปให้ก็คือ จะเป็น24โวลต์นะครับ24โวลต์ตัวนี้ก็เอาใช้กับระบบลูกลอยตัวนี้นะครับที่อยู่ในน้ำเราเอา เอาไปติดตั้งเนี่ยในถังพักเนี่ยถ้าเกิดว่าสายมันขาดอะไรพวกนี้เราไม่รู้นะครับเอามือไปจับไปอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ดูดเรานะครับ เน้นในเรื่องของความปลอดภัยตามมาตรฐานบริษัทนะครับผมก็คือตัวนี้เลย ใช้ตัวแปลงนะครับผมแล้วก็ด้านล่างในการเข้าสายนะครับผม Input นะครับ Input ก็คือ210โวลต์นะครับ line neutral ground ตัวนี้ก็เข้าให้ถูกนะครับลายก็คือไฟตัวนี้ นะครับ neutral แล้วก็ ground นะครับตัวนี้เป็นปั๊มนะครับถ้าจ่ายไฟเข้าไปก็คือปั๊มจะออกมาตัวนี้นะครับ จ่ายให้กับปั๊มตัวนี้ ตัวนี้ flow นะครับ flow ก็คือการเข้าสาย2เส้นตัวนี้นะครับ flow ก็คือมาตัวนี้นะครับ มันจะมีสายอยู่2เส้นด้านในตัวนี้ นะครับต่อเรียบร้อย ก็จะวิ่งออกมาเข้าตัวนี้เลยส่วน float นะครับ float ก็คือ ลูกลอยไฟฟ้านะครับ ตอนเอาไปเข้าอย่าสลับกันนะครับผมถ้าสลับกันระบบจะทำงานไม่ได้นะครับ ตัวนี้บ่อยครั้งที่ลูกค้าซื้อไปนะครับแล้วก็ไปใส่สลับกันเพราะว่ามันชื่อคล้ายๆกันนะครับ flow กับ float นะครับอ่านดีๆนะครับผม flow ก็คือการไหลนะครับผม flow ก็คือตัวนี้ W ตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นั่นเอง ส่วนตัว float ก็คือตัว T นะครับด้านหลังตัวนี้ก็คือตัวนี้ นะครับ ตอนเอาไปเข้าอย่าสลับกันถ้าสลับกันปุ๊บระบบทำงานไม่ได้เลยนะครับผมก็จะงงนะครับก็คือบางครั้งลูกค้าใส่สลับกันนะครับว่าระบบทำไมถึงไม่ทำงานนะครับพอเราให้เช็คก็คือใส่สลับกันนั่นเองนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว control ที่ใช้คุมปั๊ม หอยโข่งตัวนี้ในการดูดน้ำขึ้นไปเก็บใน ถังแชมเปญหรือถังสูงนั่นเองนะครับก็เป็นการดูดต่อจากตัว submerse นะครับซึ่งดูดมา เก็บในถังพักสมมตินะครับก็คือตัวนี้ เป็น submerse ดูดมาแล้วก็มาเก็บในถังพักด้านล่างตัวนี้คือถังพักด้านล่างนะครับ แล้วก็ใช้ปั๊มหอยโข่งตัวนี้นะครับโดยใช้ระบบลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยดูดน้ำขึ้นไปเก็บในถังพักด้านบนนะครับโดยตู้นี้ที่มีลูกลอย2ตัวก็คือเป็นระบบป้องกันน้ำแห้งเหมือนกันแต่ใช้ลูกลอยเป็นการป้องกันน้ำแห้งนั่นเองในถังพักด้านล่างนะครับ ถังพักด้านบนก็ใช้ลูกลอยเหมือนกันเป็นการสั่งเติมน้ำขึ้นไปเก็บถ้าเกิดกรณีน้ำ ในถังแชมเปญหรือถังสูงของเราเนี่ยลดลงมาระบบก็จะสั่งให้ปั๊มทำงานนะครับดูดน้ำขึ้นไปเติมนั่นเองนะครับโดยใช้ลูกลอย ตัวไฮหรือด้านบนตัวนี้ นะครับการนำมาติดตั้งก็คือ ลูกลอยนะครับ2ตัวนี้จะต้องอยู่คู่กัน นะครับอยู่ในถังเดียวกันนั่นเอง นะครับตัวนี้เป็นการป้องกันน้ำแห้งนะครับ ถ้าน้ำบาดาลดูดมาไม่ทันน้ำแห้งปั๊ม จะสั่งหยุดนะครับลูกลอยตัวนี้จะสั่งหยุดปั๊มเลย นะครับหยุดปั๊มหอยโข่งตัวนี้นะครับ แบบนี้ ตัวนี้ก็เอาไปติดตั้งในถังด้านบนหรือถังสูงหรือถังแชมเปญที่เราต้องการดูดขึ้นไปเก็บด้านบนนั่นเองครับ ด้านหน้าตู้ไม่มีอะไรมากนะครับด้านหน้าตู้ตัวนี้ก็จะมีโหลด run off overload เหมือนเดิมนะครับมี manual auto ให้นะครับ ด้านในก็คล้ายๆกัน เลยแต่เพียงแค่ว่า ตัวนี้ไม่มีระบบ auto reset ใดๆนะครับก็คือ มันใช้ลูกลอยที่อยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ระบบ auto reset นะครับผม มันจะเช็คน้ำจากตัวนี้อยู่แล้วนะครับเพราะทำงานควบคู่กัน ถ้าน้ำแห้งก็คือตัดนะครับผม น้ำมีก็คือลูกลอยยกตัวขึ้นก็คือสั่งให้ทำงานได้นั่นเองแค่นั้นนะครับ ตัว phase อะไรพวกนี้เหมือนกันหมดทุกอย่างเบรกเกอร์นะครับ field control relay control นะครับ แล้วก็ magnetic overload นะครับด้านล่างตัวนี้ก็เป็น หม้อแปลงเหมือนกันที่เป็น24โวลต์ก็เอาไปใช้กับระบบลูกลอย ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะครับประมาณนี้ คราวนี้ระบบการทำงานเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับเบื้องต้นเลย เดี๋ยวเราไล่ระบบมาตั้งแต่ปั๊ม submerse เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ย นะครับเมื่อเราทำการ manual นะครับ manual มันจะมี off มี manual ให้นะครับหน้าตู้เหมือนกันหมดทั้งสองใบเนี้ยถ้าเกิดว่าเรา manual เราก็บิดมาที่ manual manual มีเอาไว้สำหรับเรา ต้องการเติมน้ำ นะครับเองโดยที่ไม่ต้องสนใจระดับน้ำลูกลอยไม่ต้องสั่ง น้ำมีไม่มีไม่สนใจนะครับเป็นการ test หรือกรณีฉุกเฉินนั่นเอง ฉุกเฉินยังไงนะลูกลอยเสียไม่ยอมสั่งนะครับ flow switch เสีย นะครับมีปัญหา คราวนี้ เราต้องการใช้น้ำ เราก็ใช้ระบบ manual ได้ manual ก็คือกด run โดยตรงเลยนะครับสตาร์ทเข้าไปปุ๊บปั๊มทำงาน ดูดน้ำขึ้นไปเก็บในถังพักให้เราเนี่ยแต่ถ้าเต็มเนี่ยเราจะต้องกด off เองนะครับผม กดหยุดเองไม่งั้นมันไม่หยุดให้นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบ manual manual ก็คือการสั่งงานด้วยมือเราเองนั่นเองกดสตาร์ทไป stop เองแบบนี้ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ manual เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าบิดมัน manual ก็คือ start stop เหมือนกันเลย นะครับระบบของการ manual ก็คือการสั่งด้วยเรามือเราเองนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ย เมื่อมันเกิด overload นะครับ overload ก็คือทุกครั้งที่เราทำการ test ตู้เนี่ยเราต้องมีการ เซตระบบพวกนี้หรือว่า test ระบบพวกนี้ให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ overload เราจะหลอกมัน overload เกิดปัญหาขึ้นปั๊มตัดการทำงานทันทีเกิด off ขึ้นมา overload บางครั้ง ลูกค้านะครับ ก็จะ ไม่ค่อยรู้ในเรื่องของพวกนี้ถ้ามันเกิดตัวนี้ขึ้นมีไว้ทำไมนะครับหลอดพวกนี้มันมีไว้โชว์ในเรื่องของปั๊มเกิดขัดข้องนะครับ ปั๊มกินกระแสเกินผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มเก่าที่ใช้งานมานานๆจะเกิดปัญหาพวกนี้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็น overload ตัวนี้ มันเป็นตัวป้องกันนะครับในเรื่องของกระแสเนี่ยถ้าเกิดว่ากระแสเกินผิดปกติจากที่มันกินกระแสอยู่18 แอมป์ทุกวันนะครับกินอยู่อย่างเงี้ยทุกวันกรณีมี load แต่วันดีคืนดีกินไปถึง 20-30 แอมป์ overload จะตัดให้เลยนะครับเพราะว่ามันขดลวดมอเตอร์มันจะไหม้มันจะร้อนนะครับ ระบบจะตัดการทำงานของปั๊มออกทันทีแล้วก็ต้องมีการมา recheck ตัวมอเตอร์นะครับมาเช็คตัวมอเตอร์ว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นลูกปืนหรือว่าใบพัดมันไม่ออกตัวฝืดติดอะไรยังไงก็มาดูนะครับผม แล้วก็มาทำการเช็คมอเตอร์เรียบร้อยก็กด reset ปุ่มน้ำเงินตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ กลับมาทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับกดสตาร์ทได้เลยปุ๊บทำงานแต่ถ้าสมมติเราไม่มีการมาเคลียร์นะครับเรา เดินมาเจอตรงนี้แต่ว่าเรายังไปกดสตาร์ทอยู่ถามว่ากดได้ไหมไม่ได้นะครับผมก็คือ มันต้องทำการตรวจสอบก่อนนะครับตรวจสอบมอเตอร์ก่อนที่ทำการ มา reset ตัวนี้นะครับ reset แล้วก็ทำงาน ได้เหมือนเดิมแบบนี้เป็นการป้องกันนะครับในเรื่องของมอเตอร์ กระแสเกินนั่นเองนะครับคราวนี้ในเรื่องของ การสั่งงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้การสั่งงาน auto นะครับ auto ตัวนี้ก็คือเราบิดมาที่ auto เลยเดี๋ยวเรากด off ตัวนี้ ปุ๊บเข้าไปบิดมาที่ auto ระบบยังไม่สั่งงานใดๆนะครับผมก็คือ รอคำสั่ง นะครับรอคำสั่งจากตัวนี้นะครับซึ่งคำสั่งจากตัวนี้ก็คือตัวลูกลอยที่อยู่ในถังพักนะครับ ที่อยู่ถังพัก ด้านล่างที่เรียกว่าด้านล่างเพราะว่าเราดูดจากบาดาลขึ้นมานะครับมาเก็บในถังพักด้านล่างนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ นะครับ เมื่อลูกลอยสั่งนะครับถ้าเกิดน้ำในถังพักด้านล่างเราลดลง ปุ๊บสั่งปั๊มจะทำงานเลย ปั๊มตัวนี้ก็คือเป็นปั๊ม submerse หอยโข่ง ก็จะคือตัวนี้นะครับตัวนี้คือ submerse ดูดจากบาดาลมาก็คือตัวนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันดูดมาแล้วมันตัดเห็นไหมถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำมาชน flow switch ตัวนี้ มันจะตัดระบบเลย พอตัดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการระบบ auto reset กลับมาทำงานให้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องไปยุ่งอะไรของมันนะครับถ้าน้ำแห้งมันก็ตัดเองน้ำมามันก็ทำงานให้ เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าเกิดว่า น้ำไม่มีอีกก็จะตัดอีกถ้าเกิดเราเดินมาเจอแบบนี้เราสามารถกด reset เองได้นะครับผมกด reset ที่หน้าตู้ตัวนี้ให้ระบบกลับมาทำงานก็ได้เหมือนกันหรือจะรอให้ระบบข้างในตู้หรือ control ด้านในเนี่ยมัน reset ตัวเองได้แต่อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แต่เรา เห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเดินมาเราอยากจะ run เลยก็กดได้เลยนะครับเพื่อ test เลยก็ได้นะครับคราวนี้เนี่ย ตัว flow พอลูกลอยมันสั่งนะครับสังเกตตัวนี้เมื่อเต็มก็จะตัด นะครับแห้งก็จะสั่งให้ submerse ดูดมาเก็บเต็มก็จะตัดแบบนี้คราวนี้เมื่อมันสั่งเข้ามา สั่งให้ปั๊มทำงานคราวนี้นะครับเราจะเห็น flow switch ตัวนี้ถ้าน้ำวิ่งเข้ามาตรงนี้เนี่ย นะครับระบบก็จะ สั่งให้ control เนี่ย run ปั๊มยาวไปเลยนะครับจนกว่าลูกลอยจะสั่งหยุดนั่นเองแต่ถ้าสมมติว่าณตอนนี้เนี่ยมันขึ้นแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่มีน้ำวิ่งเข้ามาที่ตัว flow ตัวนี้นั่นเองนะครับเราจะเห็นหลอดสีฟ้าติด เดี๋ยวเรารอให้มัน reset ตัวเองตอนนี้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เกิดมีน้ำนะครับเราจะใช้นิ้วกดลงไปตรงนี้มีน้ำวิ่งมาปะทะนะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เราจะใช้นิ้วผลักเข้าไปเปรียบเสมือนว่ามีน้ำเข้ามา ชนตัวใบพายหรือตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้สังเกตว่าปั๊มตัวนี้เนี่ยจะ run ยาวต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผม run ยาวไปจนกว่าลูกลอยตัวนี้จะสั่งหยุดนั่นเองจะไม่มีการตัดตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ จะไม่มีการตัด immer เลย แต่ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งกระทันหันนะครับถ้าเกิดว่าน้ำบาดาลระดูดมาจน แห้งหรือมีการแย่งน้ำบาดาลกันใช้เนี่ย นะครับ โดยปกติแล้วเราต้องเดินไปคอยเปิดปิด ปั๊มอะไรอยู่ตลอดถ้าเกิดน้ำไม่มีแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำไม่มีปุ๊บระบบจะตัดให้เราเองอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยมือจากตัวนี้ สังเกตนะครับพอเราปล่อยมือเสร็จปุ๊บระบบจะตัดเลยคราวนี้เมื่อตัดเสร็จเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ย นะครับจะสั่ง auto reset ให้โดยใช้ timer ตัวนี้นะครับสังเกตตัวนี้มันจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โดย timer ตัวนี้เนี่ยจะใช้หน่วงเวลาไว้อีกชั่วโมง2ชั่วโมงก็แล้วแต่ถ้ารอให้บาดาลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาก่อนให้น้ำบาดาลนะครับมันเพิ่มระดับขึ้นมาระบบก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอีกมันก็ตัดไปอีกแบบนี้นะครับจนกว่าลูกลอยตัวนี้เนี่ยจะสั่งหยุดไป แล้วปั๊มก็จะหยุดให้นั่นเองนะครับ อันนี้คือระบบการป้องกันในเรื่องของ น้ำแห้งของ flow switch ของปั๊มบาดาลนะครับ ตู้นี้ก็ทำขายมาเยอะแล้วนะครับผมก็ส่งทั่วประเทศนะครับ ในปั๊ม พวกประปาหมู่บ้านปั๊มบาดาลทั่วไปนะครับก็ใช้ตัวนี้หมดเลยของเราหมดเลยนะครับในเรื่องของ พวกประปาต่างจังหวัดอะไรพวกนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรา ให้มันทำงานไป สมมติว่ามันดูดมาเก็บตัวนี้นะครับมันดูดมาเก็บมันก็ทำหน้าที่ของมันไปนะครับในเรื่องของ การสั่งงานก็เกิดว่า บาดาลในถังพักด้านล่างตัวนี้มันแห้งมันก็จะสั่งเติมของมันมาเรื่อย มันไม่สนใจอะไรนะก็คือน้ำแห้งก็สั่งตัดได้ น้ำเต็มก็สั่งหยุดแบบนี้นะครับมันทำงานของมันไปคราวนี้เรามาดูในเรื่องของตัวนี้นะครับปั๊มหอยโข่งที่เราต้องการดูดน้ำนะครับในถังพักด้านล่างตัวนี้เนี่ยที่ตัว submerse ดูดมาเก็บไว้เนี่ยดูดไปเก็บในถังพักด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับโดยใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับในการดูดขึ้นไป โดยใช้ลูกลอยตัวนี้มาไว้ในถังเดียวกันนะครับ มาเช็คในถังเดียวกันเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเอาไปไว้ในถังด้านบนนั่นเอง คราวนี้ระบบนะครับ เมื่อระบบเนี่ย นะครับมันทำงานเดี๋ยวเราจะบิดมาที่ auto นะครับ auto เราจะเห็นว่าระบบยังไม่ทำงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าน้ำ ตัวในถังพักตัวนี้มันมีก็คือ submerse ดูดมาเก็บเอาไว้แล้วมันมีปุ๊บเนี่ยลูกลอยตัวนี้จะตั้งขึ้นนะครับตั้งขึ้นก็คือ เปรียบเสมือนว่าในถังพักด้านล่างของตัวนี้เนี่ย มีน้ำอยู่ตลอดนะครับก็จะลอยตัวขึ้นแบบนี้นะครับเมื่อลอยตัวขึ้นแล้วเนี่ย ลูกลอยตัวนี้จะเป็นตัวสั่งงานให้ปั๊มทำงานหรือหยุดการทำงานในการเติมน้ำขึ้นไปเก็บในถังพักด้านบนนั่นเอง เรามาดูกันถ้าตัวนี้นับสั่งงานถ้าเกิดว่าถังพักด้านบนน้ำเกิดแห้งนะครับผม ปุ๊บปั๊มหอยโข่งทำงานทันที เติมน้ำขึ้นไปเก็บเลยนะครับผมเติมน้ำขึ้นไปเก็บในถังแชมเปญนะครับผมแล้วก็ เต็มก็จะหยุด นะครับ แห้งก็จะต่อให้ มันก็จะทำงานอย่างนี้นะครับมีการใช้น้ำลงไปนะครับ น้ำยุบลงไปปุ๊บก็สั่งเติมนะครับหอยโข่งก็ดูดมาเก็บ ปั๊มบาดาลมันก็ทำงานของมันไปดูดมาเก็บในถังพักด้านล่าง ตัวนี้ก็ดูดจากถังพักด้านล่างขึ้นไปเก็บถังพักด้านบนแบบนี้ เป็นการทำงานแบบสัมพันธ์กันอยู่แล้วเป็นออโต้ทั้งคู่เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่ามีการสั่งงานนะครับในถังพัก ด้านบนแห้งมีการสั่งให้ปั๊มทำงานอยู่ มันก็รันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้เกิดปัญหาในถังพักด้านล่างเกิดแห้งขึ้นมา ปั๊มซับเมอร์ดูดไม่ทันในกรณีน้ำแห้งแล้ว มีปัญหาตัวนี้เนี่ย นะครับลูกลอยจากที่มันลอยตัวขึ้นมันก็จะตกลงปุ๊บตัวนี้ตัดการทำงานทันทีปั๊มหอยโข่งหยุดเลยนะครับผม มันจะต้องรอนะครับรอจนกว่าน้ำในถังพักตัวนี้ที่ปั๊มซับเมอร์เนี่ยดูดมาเก็บเนี่ย เพิ่มขึ้นมาก่อนนะครับพอเพิ่มขึ้นมาถึงระดับที่ลูกลอยมันยกตัวได้ปุ๊บเนี่ย มันจะสั่งให้ ปั๊มทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นระบบการ ตัดหรือ cut off ในเรื่องของ run dry หรือป้องกันน้ำแห้งในเรื่องของการคุมปั๊มหอยโข่งชุดด้านขวาตัวนี้นะครับ น้ำแห้งก็จะตัดน้ำมาก็จะทำงานให้ พอน้ำมาปุ๊บก็จะตั้งอย่างนี้นะครับตั้งขึ้นอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้เมื่อเต็มก็จะตัด แบบนี้ นะครับหลักการทำงานของตู้นี้นั่นเอง คราวนี้มาดูในเรื่องของระบบ การป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกินเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูเราจะเปิดออกมานะครับเราจะเห็นว่าเดี๋ยวเราจะสั่งให้มันทำงานไปนะครับ เราจะสั่งให้ มันทำงานของมันไปตามนี้นะครับตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะ run ไปนะครับแล้วก็มาดู voltage ด้านในตัวนี้กันบ้างนะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะสังเกต แอบดูนะครับแอบดูตัวนี้แล้วเราดูนะครับถ้าเกิดว่าแรงดันนะครับเราจะ test log มันนะครับตอนนี้ระบบมันก็ทำงานของมันไปตามปกติเหมือนเราไปติดตั้งเอาไว้เราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับเราก็ ให้มันทำงาน auto ให้เรา ไม่ต้องไปเดินดูบ่อยๆคราวนี้ ในเรื่องของเราไม่ได้เดินดูบ่อยๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าไฟเราจะตกตอนไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราสังเกตตัวนี้ถ้าเกิดมันเกิดไฟตกขึ้นนะครับ ไฟตกก็คือแรงดันมันต้องต่ำลงมากว่า220โวลต์นะครับ เห็นไหมฮะพอมันตัดปุ๊บเนี่ย มันต่ำกว่า220โวลต์เมื่อไหร่ระบบหยุดการทำงานทั้งหมดในตู้นี้นะครับ2ใบนี้มาจากแหล่งจ่ายเดียวกันนะครับ โวลต์เลยเท่ากันนะครับผม165โวลต์นะครับมันต่ำกว่า220โวลต์นี่มอเตอร์ไหม้นะครับผมก็คืออุปกรณ์ข้างในตู้ก็อาจจะเสียหายได้นะครับ มันก็เลยตัดระบบออกทั้งหมด safety อุปกรณ์ให้เราทั้งหมดในตู้นี้นะครับข้อดีของตัวนี้ นะครับแล้วเราก็ยังสามารถที่จะเดินมาดูได้เรารู้นะครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย นะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราเดินมาดูตัวนี้เราจะเห็นเลยถ้าเกิดมันเกิดค้างนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดสภาวะแรงดันไฟตกค้างอยู่เนี่ยมันจะขึ้น UV ตัวนี้ค้างเอาไว้เลยทั้ง2ตัวเหมือนกัน UV ก็คือ under voltage นะครับถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้นเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้นะครับต้องหา ตัวนะครับมาจ่ายแรงดันเพิ่มขึ้นให้ นะครับ หรือต้องรอการไฟฟ้านะครับแรงดันของการไฟฟ้ากลับมาปกติก่อนนั่นเอง คราวนี้เมื่อแรงดันกลับมา ใกล้ 220 โวลต์นะครับหรือเปอร์เซ็นต์ที่มัน ยอมรับได้ระบบจะสั่ง on ทันทีนะครับสังเกตว่า on แล้วนะครับปั๊มทำงานได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพราะว่าแรงดันเราปกติทุกอย่างแล้วทั้งสองใบนี้ คราวนี้ นะครับ ไฟกระชาก นะเมื่อกี้ไฟตกอันนี้ไฟเกินบ้างนะครับผมไฟกระชากขึ้นไปเลย200กว่าโวลต์250 โวลต์เลยเป็นไงตัดเหมือนกัน ตัดแล้วนะครับผม เพราะว่าแรงดันมันเกินนะครับเกินไปที่250 โวลต์นะครับแล้วก็จะโชว์ตัวนี้เนี่ยเป็น over นะครับผม over voltage ก็คือมันแตกต่างจากเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือไฟเกินนะครับ over ถ้าเกิด under ก็คือตัวนี้ เนี่ยมันตัดไปแล้วก็คือเป็นการ save เหมือนกันเพราะว่าอุปกรณ์เราในตู้เนี่ย นะครับส่วนมากเราก็จะเป็น220 โวลต์ทั้งหมดถ้าเกิดว่ามันมาเกินนี้ นะครับ อุปกรณ์เราเสียหายได้นะครับคอย magnetic คอยรีเลย์หรือตัวมอเตอร์เราเองเนี่ย นะครับมันก็ ทำให้ เกินนะครับในแรงเกินในเรื่องของสเปคของเขานะครับก็จะทำให้อุปกรณ์หรือว่าตัวปั๊มเราเสียหายได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวป้องกันทั้งหมดนะครับ save ให้เราทั้งหมดเลยนะครับข้อดีของตัว Phase Protection ตัวนี้และยัง มีข้อดีกว่านั้นอีกนะครับเดี๋ยวเราจะปรับแรงดันให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับเราจะ ลดแรงดันให้มันถึง220 โวลต์เหมือนเดิม คราวนี้ก็จะสั่ง on เข้าไปนะครับ พอ on เข้าไปปกติปุ๊บเนี่ย แบบนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันตัดไปเพราะอะไรนะครับตัดไปปุ๊บทำไมเมื่อกี้นะครับมอเตอร์เรามันถึงหยุดไปนะครับเราไม่รู้เลยว่ามันหยุดเพราะอะไร ทำไมไฟมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับเราก็เดินมาที่ตัวตู้นี้เปิดมาปุ๊บเนี่ยกดตัวนี้เลย กดปุ่มลูกศรชี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยตัว A ก็คือ alarm นะครับ alarm จากเมื่อกี้ก็คือ over นะครับผม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นที่มันตัดไปเพราะอะไรมันสามารถดูย้อนหลังได้ข้อดีเลยนะครับข้อดีของตัว Phase Protection ตัวนี้ดูย้อนหลังได้ว่าเมื่อกี้มันตัดไปเพราะอะไรเราก็จะได้รู้เลยว่า ปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร พอมันขึ้นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือ OV ก็คือ over voltage นั่นเองเกิดไฟเกิน เมื่อสักครู่นี้นะครับเราสามารถดูย้อนหลังได้ ก็เป็นข้อดีนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็น field control นะผม field control เรามี spare ไปให้นะผมมี spare ไปให้หนึ่งลูกนะผมตัวนี้ เป็น field control ทั้งหมดนะครับมีให้ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของระบบ วันนี้ก็จะอธิบายเยอะนิดหนึ่งเพราะว่าระบบเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็เปลี่ยนไปตาม ยุคสมัยนะครับหรือ เทคโนโลยีใหม่ๆก็เข้ามาเรื่อยๆเราก็ เอาอุปกรณ์ใหม่ๆเนี่ยเข้ามา เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีการอัปเดตแบบนี้อยู่ตลอดนะครับว่ามีอุปกรณ์ ใหม่ๆอะไรดีบ้างก็มาเสนอให้ลูกค้านะครับผมให้ได้ตัดสินใจดูนะครับผม ก็โอเคครับฟังก์ชันตู้ก็ประมาณนี้ ก็ถ้าสนใจนะครับสุดท้ายนี้ก็เลยเนี่ยก็คือเบอร์โทรอยู่ตรงนี้เลยนะครับหน้าตู้เราจะติดเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดตู้เกิดขัดข้องมีปัญหาเสียหายอะไรเนี่ยโทรหาเราได้ตลอดนะครับเรา มี service อยู่แล้วนะครับฉุกเฉินเนี่ยโทรเข้ามาหาเราได้หรือจะโทรสอบถามระบบ หรือราคาต้องการประเมินราคานะครับต้องการเอาไปใช้กับระบบปั๊มอะไรเนี่ยบอกเราได้เราก็ดีไซน์ให้ได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ตู้นะครับ มันก็มีหลากหลาย ระบบนะครับที่เราลงเอาไว้ก็คืออยู่ในช่อง YouTube เนี่ยสามารถเข้าไปติดตามได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือ YouTube เนี่ยกดติดตามในลิงก์อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้ก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ